สิบ เรื่องจริงของไคโดที่คุณอาจจะไม่รู้มีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับไคโดนะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับเรียกได้ว่าสี่จักรพรรดิเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยในเรื่องวันพีชนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่สูงมากๆและตอนนี้นะครับในเรื่องของวันพีชนะครับก็ดำเนินมาถึงนะครับการต่อสู้นะครับของเหล่าพวกลูฟี่นี่แหละในการปะทะนะครับกับไคโดซึ่งก็น่าจะเป็นศึกที่มันใหญ่มากๆเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอรับชมกันถ้าอย่างนั้นนะครับเรามารู้เรื่องราวของเขานะครับก่อนดีกว่าก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปเสพวันพีชกันต่อหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับหนึ่งกำลังใจดีๆและเรานะครับไปรับชมสิบเรื่องจริงกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มต้นที่เรื่องที่หนึ่งการเปิดตัวครั้งแรกของไคโดไคโดนะฮะนับได้ว่าเป็นสี่จักรพรรดิคนหนึ่งที่มีการพูดถึงนะครับมาอย่างยาวนานแล้วแต่พวกเรานะครับเพิ่งมาได้เห็นหน้าตาของพี่แกเนี่ยเมื่อไม่นานนี้เองสำหรับไคโดร้อยอสูรนะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิพวกเรานะครับทราบชื่อเสียงเรียงนามของเขาครั้งแรกนะครับหลังจากที่กราฟนะครับได้ทำการพูดถึงไคโดหนึ่งในสี่จักรพรรดิครั้งแรกนะครับกับลูฟี่ตอนที่กราฟไปหาลูฟี่ที่วอเตอร์เซเว่นและในช่วงนะครับกำลังเข้าสู่ภาคเดรสโรซานะครับเราก็จะเห็นเงาของไคโดแต่ว่าจะเป็นเงานะครับที่ไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าก็คงจะเป็นการปกปิดนะครับของอาจารย์โอดะแต่ไคโดนะครับปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเลยนะครับให้เราเห็นแบบเต็มๆเลยเนี่ยก็คือในมังงะวันพีซตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าส่วนในอนิเมะวันพีซก็จะเป็นอนิเมะตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบเก้ากับตอนที่ว่าไคโดนะครับเขากระโดดลงมาจากที่สูงนะครับแล้วก็ได้ตามองตาใจตรงกันนะครับกับพวกคิดนะครับ and the gang ที่กำลังมุ่งหน้าไปนะครับจัดการกับสี่จักรพรรดิผมแดงแต่ก็ดันนะครับมาเจอไคโดเสียก่อนและนั่นนะครับก็คือเป็นการเปิดตัวของไคโดครั้งแรกเลยนะครับในทุกรูปแบบมาต่อที่เรื่องที่สองงานอดิเรกของไคโดนะครับที่แปลกแนวและก็ไม่เหมือนใครโดยไคโดนะครับมีการเปิดเผยว่างานอดิเรกของพี่แกเลยเนี่ยก็คือการพยายามฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็พยายามฆ่าหลายๆครั้งแล้วซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราลองฟังแบบผิวเผินแล้วเนี่ยก็คือเหมือนพี่แกเนี่ยอยากจะตายจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับผมว่ามันก็เพียงแค่เป็นงานอดิเรกนะครับในการทำเพื่อสนุกของพี่แกเท่านั้นเพราะหากไคโดนะครับเขาอยากจะตายจริงๆเลยเนี่ยมันก็คงจะมีวิธีนะครับที่มันดีกว่านี้แต่ก็เป็นอันว่านะครับก็ตามข้อมูลเลยแหละไคโดนะครับเขามีงานอดิเรกแปลกๆก็คือการฆ่าตัวตายก็ไม่รู้นะครับว่าพี่แกเนี่ยไปสักอาจารย์อะไรมาหรือเปล่าอยากจะลองของของพี่แกหรือเปล่าว่าอาจารย์ที่สักมาเนี่ยมันเหนียวมันคมจริงหรือไม่แต่การนะครับพยายามฆ่าตัวตายของเขาแต่ละครั้งนะครับก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในเรื่องวันพีซและมาต่อที่เรื่องที่สามสำหรับสถิติอันน่าทึ่งของไคโด สำหรับไคโดนะครับชายผู้มีงานอดิเรกนะครับที่แปลกๆนะครับในการพยายามฆ่าตัวตายนะครับโดยก่อนหน้านี้ไคโดนะครับเคยพ่ายแพ้มาทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับในการต่อสู้และอีกสิบแปดครั้งนะครับที่มีสถิตินะครับที่มีการเปิดเผยมาเขาเคยถูกจับกุมไปแล้วทั้งหมดนะครับสิบแปดครั้งด้วยกันนะครับและก็แน่นอนแหละครับว่าทุกการจับกุมของเขานะครับเขาก็ต้องหนีมาได้อยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นนะครับตอนนี้เขาก็คงจะไม่ใช่คนนะครับที่อยู่ในประเทศวาโนะก็นับได้ว่านะครับเป็นบุรุษที่หนังเหนียวนะครับแล้วก็มีสถิติแปลกๆนะครับที่พวกเราเนี่ยต้องทึ่งอยู่เสมอเลยล่ะสำหรับไคโดและมาต่อที่เรื่องที่สี่นะครับสำหรับค่าหัวของไคโดแน่นอนเลยครับว่าการเป็นสี่จักรพรรดินะครับความอันตรายต่อรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็มีสูงมากๆโดยก่อนหน้านี้นะครับพวกเราทราบค่าหัวของลูฟี่นะครับที่ขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบลีพวกเรานะครับก็ต่างตกใจค่าหัวลูฟี่เนี่ยมันสูงมากๆเลยคงจะใกล้นะครับกับสี่จักรพรรดิแล้วแต่พอมีการเปิดเผยนะครับค่าหัวของไคโดมานะครับเล่นเอาพี่ฟี่ของเราเนี่ยกลายเป็นเด็กๆนะครับขนมหวานไปเลยเมื่อค่าหัวของไคโดนะครับพุ่งปี๊ดไปนะครับที่ สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านกับอีก หนึ่งแสน เบลีนะครับไม่รู้จะเหลือติ่ง หนึ่งแสน เบลีไว้ทำไมนะแต่ก็ถือได้ว่านะครับเป็นบุคคลที่มีค่าหัวระดับสูงเลยนะครับที่ลูฟี่นะครับจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้จริงๆค่าหัวไม่ต้องถึงระดับนั้นก็ได้นะครับเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยลูฟี่นะครับก็คงจะ happy มากกว่าและมาต่อที่เรื่องที่ห้านะครับสำหรับเอกลักษณ์ในการขำนะครับของไคโดแน่นอนแหละครับว่าในเรื่องวันพีซนะครับการขำเนี่ยของตัวละครนะครับมันมีเอกลักษณ์นะครับที่มีความขำที่แตกต่างกันไปซึ่งจริงๆแล้วนะครับบุคคลนะครับในโลกใบนี้นะครับไม่มีใครเนี่ยขำแปลกๆนะครับเท่ากับบุคคลในเรื่องวันพีซแล้วอย่างลูฟี่ของเรานะครับเวลาพี่แกขำเนี่ยมันจะขำประมาณว่าชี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 อืมแปลกไหมล่ะอืมมันคนปกติคงไม่ขำแบบนี้หรอกหรืออย่างหนวดขาวนะครับก็เวลาขำเนี่ยจะขำว่ากูรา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 เออไอ้นี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับคนบ้าได้ขำแบบนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไคโดนะครับเขาก็มีความขำนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันซึ่งไคโดนะครับเวลาเขาขำนะครับเขาจะขำว่าโวโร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 เออไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะแต่เป็นว่าก็จะขำประมาณนี้นะครับส่วนเวลาไคโดเมานะครับมันจะขำไปอีกแบบหนึ่งนะครับเวลาไคโดเมาเนี่ยมันจะขำว่าฟูฮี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 ก็เรียกได้ว่านะครับมีสองรูปแบบเลยนะครับก็แล้วแต่ละกันจะเจอพี่แกนะครับเวลาเมานะครับหรือว่าเวลาปกติแต่ส่วนใหญ่นะครับผมเห็นมันก็เมามาโดยตลอดนะและมาต่อที่เรื่องที่หกนะครับความสัมพันธ์ของไคโดนะครับกับบิ๊กมัมแน่นอนแหละครับว่าสองคนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ร่วมมือกันนะครับในการเป็นพันธมิตรนะครับในการเจอกับกบฏนะครับที่ลูฟี่เนี่ยทำการรวบรวมมาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทั้งสองคนนี้นะครับเคยอยู่กลุ่มโจรสลัดเดียวกันมาก่อนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตำนานในอดีตอย่างกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับซึ่งมันเป็นเวลานะครับผ่านไปเนี่ยสี่สิบปีแล้วซึ่งตอนนั้นนะครับกัปตันของกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับก็คือกัปตันร็อกดีซีเบคนะครับย้ำนะครับร็อกดีซีเบคหากใครจำกันได้ดีนะครับในเรื่องวันพีซนะครับคนของตระกูลดีเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับในการต่อต้านนะครับฝั่งพระเจ้าด้วยซึ่งแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับต้องเป็นอันต้องพ่ายแพ้ไปนะครับเมื่อกราฟร่วมมือกับโรเจอร์ในการปราบปรามตอนนั้นนะครับซึ่งในตอนนั้นไคโดกับบิ๊กมัมนะครับก็ยังเป็นแค่ลูกเรือเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้มีฝีมือนะครับที่เก่งกาจจนถึงทุกวันนี้แต่เป็นนั้นว่านะครับพวกเขาเนี่ยก็คงจะเก่งระดับหนึ่งที่สามารถต่อกรกับกราฟนะครับและโรเจอร์ได้ถึงแม้ว่ากลุ่มโจรสลัดนี้นะครับจะพ่ายแพ้ไปแต่ก็ทำให้นะครับพวกเราทราบเลยแหละครับว่าสองคนนี้เนี่ยก็เคยมีความร่วมมือกันมาก่อนและก็เคยนะครับมีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ด้วยกันด้วยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าเจ๊แกกับไคโดเนี่ยทั้งสองคนนะครับเคยแบบปะปะโอปะปะกันจนมีลูกเลยหรือเปล่าและมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดเลยนะครับไคโดนะครับมีรูปแบบแล้วก็ต้นแบบนะครับมาจากโจรสลัดที่แท้จริงสำหรับโจรสลัดในเรื่องวันพีซนะครับที่พวกเราเห็นกันอยู่เนี่ยหลายคนนะครับก็คงคิดว่าโจรสลัดจริงๆเนี่ยก็คงจะเหมือนลูฟี่แน่เลยคือจริงๆแล้วนะครับโจรสลัดมันไม่ได้ติงตองนะครับเหมือนลูฟี่นะครับหรือว่ามีความใจดีนะครับในการกอบกู้เอกราชหรือว่าช่วยนะครับประเทศไหนก็แล้วแต่โจรสลัดที่แท้จริงนะครับต้องชั่วร้ายนิสัยไม่ดีกินเหล้านะครับแล้วก็ต้องปล้นเท่านั้นนะครับซึ่งไคโดนะครับพี่แกก็มาครบองค์ประชุมเลยหรือว่าจะเป็นรูปลักษณ์อะไรต่างๆนะครับอาจารย์โอดานะครับพยายามที่จะสื่อไคโดนะครับให้เป็นโจรสลัดให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็อย่างที่เราเห็นเลยแหละครับว่าไคโดนะครับพี่แกเนี่ยก็จะมีความชั่วร้ายนะครับมีหน้าตาที่มันดุดันนะครับมีการสักต่างๆนะครับการดื่มเหล้านะครับหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถอดแบบมาจากโจรสลัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งแน่นอนเลยครับว่าจึงทำให้นะครับเขาก็คือโจรสลัดที่แท้จริงนะครับมากกว่าลูฟี่นะครับที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดเสียอีกและมาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับสำหรับไคโดเขาคือมังกรแน่นอนแหละครับว่าไคโดนะครับการเป็นมังกรของเขาเนี่ยมันก็มีทฤษฎีนะครับมามากมายก่อนที่อาจารย์โอดานะครับจะทำการเปิดเผยตอนที่ไคโดนะครับปะทะกับลูฟี่แต่แน่นอนแหละครับว่ามันก็ยังไม่มีการเปิดเผยแบบชัดเจนเลยครับว่าไอการที่ไคโดเนี่ยเขานะครับเป็นมังกรได้เป็นเพราะว่าพลังของผลปีศาจหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาเนื่องจากว่านะครับไคโดเนี่ยเขาได้รับฉายานามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งนะครับที่สุดในโลกเลยนะครับจึงทำให้ประเด็นที่ว่าไคโดอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ของมังกรมาก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่สามารถตัดได้แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าจะเป็นผลปีศาจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าความสามารถของผลปีศาจสายโซออนในตำนานนะครับก็คือมันสามารถนะครับเป็นมังกรได้นะครับเหมือนมาโก้นะครับที่เป็นนกฟีนิกซ์นั่นแหละครับจึงทำให้ถ้าหากเขานะครับกินพลังของผลปีศาจไปก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรเหมือนกันและมาต่อที่เรื่องที่เก้านะครับไคโดต้องการสร้างกองทัพของเขานะครับโดยการที่เป็นผู้ใช้พลังของผลสมายแน่นอนแหละครับว่าไคโดนะครับผู้ที่เป็นสี่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เขาต้องการสร้างกองทัพของเขานะครับให้มันแข็งแกร่งแต่การที่ว่าจะไปหานะครับผลไม้ปีศาจมาเพื่อแบบแจกจ่ายลูกน้องทุกคนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่มันยากเกินไปจึงทำให้ไคโดนะครับจึงทำการสร้างโรงงานสมายขึ้นมานะครับโดยการที่ว่าให้โดฟามิงโก้เนี่ยแหละเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่งโรงงานสมายนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างผลไม้ปีศาจมาซึ่งผลไม้ปีศาจนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้นะครับบุคคลคนหนึ่งนะครับสามารถนะครับที่จะเปลี่ยนไปนะครับโดยการมีพลังของผลปีศาจได้ซึ่งมันก็จะมีทั้งคนที่สำเร็จนะครับแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับแน่นอนแหละว่ามันก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนี้ไปนะครับแต่เป็นนั้นว่านะครับไคโดก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่หลงไหลนะครับในผลของสมายมากๆแล้วก็ต้องการให้ลูกน้องของเขานะครับสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาให้ได้และมาต่อที่เรื่องที่สิบเรื่องสุดท้ายบาดแผลที่หน้าอกของไคโดนะครับมันมีที่มาที่ไป โดยบาดแผลที่หน้าอกของไคโดนะครับก็มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเป็นการสร้างบาดแผลนะครับโดยการที่โคสุกิโอเด้งนะครับซามูไรในตำนานของประเทศวาโนะได้ทำการใช้ดาบเอ็นมาของเขานะครับฟาดฟันไปที่หน้าอกของไคโดจนสามารถสร้างบาดแผลไปได้แต่เนื่องจากว่านะครับโอเด้งนะครับเขาถูกรบกวนนะครับโดยบางสิ่งบางอย่างจึงทำให้เขานะครับก็เลยไม่สามารถชนะไคโดได้ในที่สุดแล้วก็ถูกประหารชีวิตไปนะครับแน่นอนแหละว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันแต่บาดแผลที่หน้าอกของไคโดนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นบาดแผลมันใหญ่มากๆเลยนะที่สร้างบาดแผลนะครับแล้วก็เป็นรอยร้าวให้กับไคโดจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นฝีมือนะครับของโคซุกิโอเด้งนะครับพ่อของโมโมโนสุเกะนั่นเองก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบเรื่องจริงนะครับเกี่ยวกับไคโดนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้แน่นอนแหละครับว่าปริศนาต่างๆของไคโดนะครับก็คงจะมีการเปิดเผยมากกว่านี้แน่นอนในอนาคตนะครับหากสงครามครั้งใหญ่ในประเทศวาโนนี้ได้ทำการเปิดฉากนะครับแบบเต็มตัวสักทีพวกเรานะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมละกันแน่นอนแหละครับว่าอย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้สำหรับช่องนี้และใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยไปกดติดตามซะและอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ละกันผมพยายามจะหาข้อมูลนะครับตามคำขอของทุกท่านนะครับที่ต้องการให้ทำนะครับเพื่อเสิร์ฟทุกท่านได้รับชมนะครับในทุกๆวันเลยฝากไว้ด้วยละกันก็แน่นอนแหละครับว่าหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ